ขบวนการส่ายหน้ากลับมาซ่าปั้นแชมป์โลก สนิทนักลวกมือโปรอยากเป็นนักชกมือฉมัง แสบมวยเก๋าเก็บอาการ
ถ้ามึงโดนหมัดคู่ต่อสู้มึงหลบไม่ตังจริงแล้วนะยิ้มให้มังมังจะได้ไม่รู้โดนปั๊บยิ้ม
Action ดี ดีมากแรงแรงหน่อยแรงอีก แรงนี้แรงอีก เละแล้วกู พอแล้ว หมดสภาพเลยกูแล้ว
ก้าวขามาเป็น step เริ่ม เยี่ยม
สนอมวยดีมีจังหวะ
มึงขาดจังหวะ step อยู่ในใจเว้ย
มึงไปต่อมันเยอะนี่วะมึงดูมึงดูดิโดนไปเปาะเดียวหน้าปูดแล้วอะ
กูเป็นต่อเหรอ
เออ
ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โหชัดมาก
เมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
สิบฝีมือไม่ดีต้องมีของขลัง
มันอยากสักเสือ
อย่างเองเนี่ยมันน่าจะสักเสือซ่อนเล็บ
จาน
เฮ้ย
ขอเปลี่ยนเป็นเล็บซ่อนเสือได้ไหมครับ
เล่นกับผีอ่ะมันจังไรนะพี่ฉันกลัวฉันไม่กลัวอย่างเดียวนะพี่ปวดขี้ด้วย
ไอ้สองนำเทรนทรงม้าเหิน
ดีเนาะ ไอ้คนที่อยากมา ไม่เจอ กูเลยไม่อยากมา เต็มเต็มเลย
แพ้เขาว่าเป็นพระ ชนะเขาว่าเป็นมาร
น่ารักนะเนี่ยน้อง
อ้าว โอ้ยก็เจ็บ
น้องป้องเลย เฮ้ย เลือดไหลปะเนี่ย
สวยถือคติรักนะต้องแสดงออก
เกาะนี้มีกระต่ายตัวผู้ อีกเกาะหนึ่งมีกระต่ายตัวเมียทำยังไงกระต่ายตัวผู้ถึงจะข้ามไปหากระต่ายตัวเมียได้
มันทำไงล่ะ
กระต่ายตัวผู้ มันก็เดิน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 ข้ามไปหากระต่ายตัวเมียไง
แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า
เฮ้ยนี่ กูอยากถามมึงมานานแล้วทำไมมึงไม่ถอดเสื้อต่อยให้เป็นแบบน้องบอยคนอื่นเขาบ้าง
ก็กูไม่ได้อยากเป็นคนอื่น กูอยากเป็นตัวของกูเอง
ใช่
ไอ้สองมึงถอดเสื้ออะไร
กูอยากเป็นตัวของกูเอง
จะอ้วก